โอเค สวัสดีครับอยู่ผม Fat Boy อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile หมุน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  อ่ะ หาอะไรทำกันดีกว่า Frontline นะครับ มายิงแหลกแจกกระสุนกันดีกว่า โห เปิดมาก็คิวเฮาเลยว่ะ มายิงแหลกแจกกระสุนกันดีกว่า จัดไปให้มันบึ้มบึ้มคือลือ มาเลย จัดไปเลยบึ้มบึ้มคือลือนะ Come on guys M4 นี่แหละ ไม่ว่าใช้ปืนอะไรใช้ M4 คิดอะไรไม่ออกหยิบ M4 มาไป เดี๋ยวนี้เขาเล่น Molotov กันจังวะ เดี๋ยวนี้เขาเล่นฮิตเล่น Molotov กันเลยวะ ไป โห แล้วเอา perk อีกามาแล้วจะวิ่งเข้าไป เฮ้ย จะวิ่งเข้าไปเก็บกระสุนไงวะ ไกลขนาดนั้น เออโดนเลย มัวแต่ห่วง perk อีกา มัวแต่ perk อีกาอยู่
Sniper.
แต่
Contact with enemy. Target down.
เฮ้ย กระสุนหมดพอดี โอ้ย ว่าจะได้ปาด double kill แล้วเมื่อกี้
Enemy in sight. Get down, sniper.
ไหนวะ ไอ้ get down sniper
Contact with enemy.
ปาด
Sniper.
ไปไหนละ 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 เดี๋ยว reload แป๊บนึงแป๊บนึง ให้กู reload หน่อยแป๊บนึง ข้างบนข้างบน ยิงไม่โดนเลย ยิงอะไรของกูเนี่ย กูยิงอะไรของกูเนี่ย ยิงไม่โดนเลย อ้าว เฉย ติด เมื่อก่อนมันจะมีปืนที่ยิงทะลุกำบังได้ ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่า
Changing mag.
มาเด้ มายิงแหลกแจกกระสุนอยู่แล้วจ้า
Contact with enemy. Changing mag. Cover me. Sniper. Get down, sniper. Targets in sight.
เก็บสุดหน่อย โดดดึง สไลด์หลบระเบิดยังรอ เอากระสุนหมดไอ้เชี่ย อะไรมีดก็มีดวะมา คารัมบิดไล่เจือนเลย คารัมบิดไล่เจือน ไอ้เชี่ยแม่งตัวแดงอยู่ <laughs> เข้าหน้าไปนิดนึงนะเมื่อกี้เข้าหน้าไปนิดนึง ธนูยิงเดี๋ยว
Get down! Sniper!
เอ้าไม่ทันแม่ <laughs> โอ้มันใช้ปืนนี้ โอ้มันใช้ปืนนี้เลยอะ เป็นอาวุธพิเศษเหมือนกันมั้งรู้สึกเป็นปืนกลคู่เหมือนคิดวิกเตอร์เลยอะ วู้ yeah <laughs> M4 ขึ้นโกแล้วเว้ย กว่าจะดันกันขึ้นมาได้ ไปกันต่อเลยอย่าลีลา เรามาแจกกระสุนด่านเดิม <laughs> อะไรวะ คิวเฮาอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรด่านเดิมว่าด่านเดิมแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนปืนละ M4 มันโกแล้ว เปลี่ยนปืนก่อน ใช้เป็น อันนี้แล้วกัน มา สมัยก่อนจะชอบใส่ scope นะครับ scope บ้า scope บอลแล้วก็ได้ขอให้มีแต่ช่วงหลังนี่ไม่ใส่ละ มีความรู้สึกว่า frontline มันวิ่งบวกก็เลยไม่ใส่ละ ไม่ใส่ทำไม อ๋อระเบิดได้ด้วยอ๋อระเบิดได้แดกด้วย ไกลไป ไม่ได้ไกลไปหรอกยิงไม่โดนเอง เฮ้ยโห3ตัวพระเจ้า ไม่ทันดู เยอะไปมาเยอะไป มัน sniper ตรงไหน double แตก สวย อ้าวกูโดนยิงแต่กูไม่ได้ kill คืออะไรวะ มันออกมา
Contact with
เฮ้ย พลาด เอาใหม่พลาดแม่ง
Targets in sight! Get down!
ปาระเบิดเลย2ลูก จากไหนวะ ไม่ใช่มันยิงกูนะเมื่อกี้
Enemy down!
เฮ้ย
Get down! Sniper!
ขอบคุณกูจะตายแล้ว
Sniper. Reloading!
มีตัวนึงวิ่งไป มีตัววิ่งไปข้างหลัง ตายยังอะตัวที่วิ่งไปข้างหลังอ้าวยังนี่ นึกว่าตายแล้วแม่ง ตายแล้ว ระเบิด โดนไปอีกหนึ่ง เฮ้ยมาสองตัว มีตัวมามีตัวมาตายแล้ว เกือบตาย
Get down! Sniper!
จบเรียบร้อย ให้ตายเถิด อ๋อนี่ไงยิงทะลุ ปืนนี้มันยิงทะลุเหรอไม่รู้จะไม่ได้แต่มันมีปืนที่ยิงทะลุได้นะครับ มันมีอยู่นะปืนที่ยิงทะลุได้ โอ้อยู่ที่สองรัวๆเลยไปกันต่อ อย่าได้ลีลา ไปกันเลยดีกว่า มา เดี๋ยวขอเซตปืนนิดนึงนะ นิดนึงนิดเดียวนิดเดียว แสดงผลอยู่ อะไรเนี่ยรับคืออะไรก็ไม่รู้ ปะเลยกันต่อ อย่าได้เสียเวลา Frontline วันนี้อัด Frontline ก่อน เดี๋ยว Battle Royale ก็วันหลังเนาะ เอ้าทำไมมาด่านเดิมวะด่านเดิมอีกแล้ว กดสุ่มไว้นะไม่ได้กดล็อกด่านนะเนี่ยทำไมมาแต่คิว ไม่มาแต่คิวเฮาคิวเฮาวะ ใช้เป็นตัวนี้จะได้อัพขึ้นมาให้มันขึ้นโกเหมือนกัน Frontline ไป ลุยกันดีกว่า ปลาสุ่มๆเลยนะ วิ่งเข้ามาอย่างนี้วิ่งเข้ามาอย่างนี้ เก็บกระสุนก่อน ถนัดอยู่แล้วสายหลอยอ่ะ โคตรถนัดอ่ะสายหลอยเนี่ย ไอเรื่องหลอยขอให้บอกเถอะวะ ตนุษ สายหลอยขอให้บอก สายหลอยบอกพี่ สายหลอยบอกพี่ สายหลอยบอกพี่เลย สายหลอยบอกพี่ สายหลอยบอกพี่เลยหนู เอ้ยโดนลุมยิง <laughs> โดนก็หลอยคืนแล้ว เปิดเครื่องเลยดีกว่ามา เอาเลยดีกว่า เอาให้เจ็บ เอาให้เจ็บเอาให้เจ็บ
Get down!
Sniper sniper โอ้ sniper มาวิ่งอย่างนี้เลยเหรอใจมันทำด้วยเลยวะ
Enemy contact!
ไม่เป็นไรผมเปิดเครื่องบินมาแล้ว
Get down! Sniper!
โอ้กระโดดเท่จริงกระโดดเท่จริง พี่ครับพี่กระโดดเท่มากเลยครับ เอากูยิงติดตัวแดงหมดเลยเนี่ย สนมันกูจะตายแล้ว เมื่อกี้ยิงไปติดตัวแดงหมดเลย
Targets in sight!
เข้ามาดิครับเหมือนลอยเวน ออกด้านนู้นเหรอ ออกด้านนู้นแล้วไงอะ ออกด้านนู้นแล้วไงอะ ตายเหมือนกัน ออกด้านไหนพี่ก็ตายเหมือนกันแหละ ออกด้านนู้นออกด้านนู้น
Enemy contact.
ออกด้านไหนวะ รอมันออกมาหน่อยก็ได้มั้ง
Enemy in sight.
ตาย ร้อยจบ หอป้อมปืนยิง โหเล่นเขาไปตั้งป้อมปืนในนั้นเลยประจบคุณลุนช่อง โหประจบคุณลุนช่องเขาไปตั้งป้อมปืนอย่างนั้น ยอดเลยวะ ที่สองอีกอะ เกลียดท่าไปยิ่งเป่งเลย นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ Call of Duty Mobile กับผมเนาะก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็คุยกันเนาะ ก็สำหรับใครคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้